พูดไปใครจะเชื่อ จากนักเดินเรือจะได้เป็นเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ เขาคือคอนสแตนติน ฟอลคอน คอนสแตนตินเป็นชาวกรีกโดยกำเนิด เกิดในหมู่เกาะเซฟาโลเนีย เมื่ออายุได้ สิบสี่ เขาได้ออกจากบ้านเกิดมาใช้ชีวิตแสวงหาโชคลาภด้วยตัวคนเดียว โดยเริ่มจากเด็กเดินเรือบนเรือขนส่งสินค้าของอังกฤษ ได้รับโอกาสออกเดินทางไปในหลายประเทศ ด้วยความฉลาดของเขา เรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษ โปรตุเกส และมาเลย์ จนในปี พ.ศ. สองพันสองร้อยสิบแปด คอนสแตนตินได้เข้ามาในอยุธยาโดยเป็นอาชีพพ่อค้า ในความฉลาดของเขาจึงได้เรียนรู้ภาษาไทยอย่างรวดเร็ว และใช้ได้อย่างคล่องแคล่วในเวลาไม่กี่ปี และได้รับราชการกับโกษาเหล็กได้ตำแหน่งออกหลวงสุรสาคร โดยเป็นล่ามดูแลการค้าต่างประเทศ ไม่นานได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์ และได้รับความไว้ใจเรื่อยๆ จนในปี พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ได้ยศเป็นออกพระฤทธิ์กำแหงภักดี ได้เป็นผู้ต้อนรับคณะทูตฝรั่งเศส และเป็นผู้เจรจาความเมือง ในอีกสองปีได้รับตำแหน่งสมุหนายก หรือเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ การเข้ารับตำแหน่งทำให้ผู้คนไม่พอใจอย่างมาก และในหมู่พระสงฆ์ก็ด้วย เขามีความมุ่งมั่นมากเกินไป และหาประโยชน์เข้าตัวเอง ในเวลาต่อมา สมเด็จพระนารายณ์ทรงประชวรหนัก ฝ่ายขั้วเมืองเริ่มยึดอำนาจและจับคอนสแตนตินไปประหารในวันที่ ห้า มิถุนายน โดยมีอายุเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นการปิดฉากคอนสแตนติน ฟอลคอน อย่างเศร้าสลด